กับท่าน ทหารนายหนึ่งปลอมเป็นหลานชาย ส่วนท่านแม่ทัพปลอมเป็นชายชรา และหมอดูหญิงปลอมเป็นแม่เฒ่า ท่านแม่ทัพ ท่านต้องแกล้งเป็นใบ้รู้ไหม น้ำเสียงท่านมีอำนาจมาก หากท่านเปล่งเสียงต้องโดนจับได้เป็นแน่ เหวยเหนียงกล่าว ก็ได้ ข้าจะพยายามเงียบให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน ท่านแม่ทัพกล่าว เหวยเหนียงรีบใช้ผ้าพันบาดแผลให้กับท่านแม่ทัพ แล้วใช้เสื้อคลุมปิดบังไว้ และเพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นร่องรอยผ้าพันแผล เหวยเหนียงจำต้องหลับหูหลับตานั่งกอดท่านแม่ทัพ ยามเมื่อทหารแคว้นหลีตรวจค้น ทหารที่ปลอมตัวเป็นหลานชาย ขี่รถม้าเข้าไปใกล้ด่านแคว้นหลีเรื่อยๆ สักพักเขาก็กระซิบบอก พวกท่านเตรียมตัวนะขอรับ ใกล้ถึงด่านของศัตรูแล้ว หมอดูนั่งทำใจอยู่นาน นางลังเลที่จะกอดฝ่ายชาย ท่านแม่ทัพไม่พูดพร่ำทำเพลง เขารีบดึงตัวหมอดูหญิงเข้ามากอดทันทีจนหมอดูตกใจ ท่านจะทำอะไรนะ่ะ ท่านแม่ทัพไม่พูดอะไร เขาหันหน้าไปทางอื่นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ หมอดูสาวนึกขึ้นได้ว่าตนสั่งให้ท่านแม่ทัพแกล้งเป็นใบ้ นางก็เลยต้องแกล้งแสดงว่าตนคือภรรยาของเขา พวกเจ้าจะไปไหนกัน ข้างในเป็นใคร ทหารแคว้นหลีรีบค้นในรถม้า เออ ข้าจะพาตายายย้ายถิ่นฐานขอรับ ชายหนุ่มกล่าว ไหน ดูสิ ทหารเปิดเข้าไปดูก็พบชายชรากับแม่เฒ่านั่งกอดกันกลมดิก แก่ป่านนี้แล้วยังจะหวานกันอีก ทหารแคว้นหลีบ่น พวกท่านเป็นใครกันล่ะเนี่ย พวกเราต้องรีบกลับไปทานอาหารแล้ว ข้าหิวจะไส้กิ่วแล้วนะ หญิงชราบ่น อ่ะอ่ะแล้วพ่อเฒ่าล่ะทำไมไม่พูดอะไรสักคำ ทหารแคว้นหลีสงสัย สามีข้าเป็นใบ้มาตั้งแต่เกิดแล้ว หญิงชราเป็นคนตอบ แล้วผู้ชายมีอยู่เยอะแยะทำไมแม่เฒ่าไม่เลือกล่ะ ทหารแคว้นหลีสงสัย ก็มีแต่เขาคนเดียวนี่แหละที่ทนฟังข้าบ่นทั้งวี่ทั้งวันได้ หญิงชรากล่าว ก็ใช่สินะ เขาบ่นอะไรไม่ได้นี่ เขาเป็นใบ้ช่างน่าสงสารท่านพ่อเฒ่าเสียจริง ทหารแคว้นหลีเห็นใจชายชราที่เป็นใบ้ มีอะไรอีกไหม หญิงชรากล่าว ทหารกำลังจะหลีกทางแต่ทว่า เขาสะดุดตาเข้ากับผ้าขาวที่มีรอยแดงๆ นั่นอะไรนะ ท่านแม่ทัพรีบดึงตัวท่านแม่เฒ่าเข้ามาจูบ นี่พวกท่าน ท่านแคว้นหลีตกใจ ท่านพ่อเฒ่ากับท่านแม่เฒ่าชอบจูจีกันแบบไม่สนใจใคร พวกท่านอย่าถือสาคนแก่นักเลย ชายหนุ่มแก้ตัวให้ งั้นรีบไปได้แล้ว บอกพ่อเฒ่าให้เบาๆหน่อย ยังไงเขาก็แก่มากแล้ว ทหารแคว้นหลีเตือน ข้าจะพยายามเตือนพวกท่านก็แล้วกัน งั้นข้าไปนะ ชายหนุ่มกล่าว ไปได้แล้ว ทหารแคว้นหลีย่อมปล่อยรถม้าไป พอรถม้าวิ่งไปไกลพอสมควร ท่านแม่ทัพถึงยอมปล่อยหมอดูสาว ท่านหมอดูโมโหมาก นางก็เลยตบหน้าชายตรงหน้าอย่างแรง ท่านกล้าได้ยังไงถึงกล้าล่วงเกินข้าเช่นนี้ หมอดูสาวกล่าวอย่างเอาเรื่อง ท่านเองก็รู้ไม่ใช่หรือว่า ทหารมองเห็นผ้าพันบาดแผล หากไม่ทำเช่นนี้กลบเกลื่อน พวกเราจะรอดตัวได้อย่างไร ท่านแม่ทัพกล่าวอย่างใจเย็น หมอดูสาวรีบกระโดดตัวหนีออกห่างและกล่าวว่า ช่างเถิด ข้าค่อยคิดบัญชีท่านภายหลัง ถึงแม้ท่านจะมีบุญคุณที่ช่วยชีวิตข้าในครั้งนี้ แต่ข้าไม่มีวันเชื่อเรื่องดวง ท่านแม่ทัพกล่าวจุดยืน ตามใจท่านเถิด สักพักหมอดูหญิงก็ตะโกนบอกทหารว่า ท่านจอดตรงใต้ต้นไม้ข้างหน้าเถิด ข้าจะกลับกระท่อมของข้า ขอรับท่านหมอดู ทหารหนุ่มกล่าว พอรถม้าจอด หมอดูสาวรีบลงจากรถม้าทันที นางไม่กล่าวล่ำลาฝ่ายชายใดๆทั้งสิ้น ท่านแม่ทัพก็เลยกล่าวกับทหารหนุ่มว่า ท่านแอบขี่ไปที่ด้านหลังจวนท่านรองแม่ทัพก่อนเถิด ศัตรูอาจแอบติดตามมา ขอรับท่านแม่ทัพ ทหารหนุ่มรับคำ และแล้วรถม้าของท่านแม่ทัพก็มาหยุดอยู่หลังจวนท่านรองแม่ทัพผิงหลาง ณจวนท่านรองแม่ทัพ อ้าว ท่านแม่อยู่ที่นี่ด้วยหรือขอรับ ท่านแม่ทัพกล่าว นี่เจ้าบาดเจ็บอย่างนั้นหรือซูเยี่ยน ท่านแม่ของท่านแม่ทัพเป็นห่วง นิดหน่อยเท่านั้นขอรับ ท่านแม่ทัพกล่าว แล้วซูหลินล่ะ นางเป็นอย่างไรบ้าง ท่านแม่ของท่านแม่ทัพกล่าว ท่านแม่ข้าอยู่นี่เจ้าค่ะ ซูหลินเผยตัว ซูหลินลูกแม่ นี่เจ้าปลอดภัยดีใช่ไหม ท่านแม่ของท่านแม่ทัพเดินเข้าไปสวมกอดบุตรสาวด้วยความคิดถึง เจ้าค่ะ ต้องขอบคุณหมอดูเหวยเหนียงและท่านพี่ผิงหลางที่ช่วยชีวิตข้าไว้ สุลินกล่าว เออแล้วท่านหมอดูล่ะ ท่านแม่ของท่านแม่ทัพสงสัย นางกลับกระท่อมแล้วขอรับ ท่านแม่ทัพกล่าว ทำไมถึงไม่มาที่นี่ก่อนนะ ข้าจะได้ขอบคุณนาง ต้องเป็นเพราะท่านหมอดูช่วยปรับฮวงจุ้ยจวนของเจ้า พวกเราถึงได้เจอตัวสุลิน ท่านแม่ของท่านแม่ทัพเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย ท่านแม่อย่างงมงายเลยขอรับ ท่านแม่ทัพกล่าวเตือน เออ แล้วทำไมลูกถึงมาถึงที่จวนแม่ทัพได้ล่ะสุลิน ท่านแม่ไม่อยากทะเลาะกับลูกชาย นางก็เลยหันไปถามลูกสาว เออ คือว่าก่อนหน้านี้ข้าเคยมาขอทานที่จวนท่านพี่บ่อยๆ แต่ข้าจำไม่ได้เลยว่าที่นี่คือจวนตระกูลซู เพราะมันเปลี่ยนไปมาก แต่พอจวนถูกปรับฮวงจุ้ยเสียใหม่ ข้าถึงจำได้ว่าที่นี่คือบ้านของข้า เพราะตำแหน่งการจัดวางสิ่งของมันเหมือนเมื่อสิบปีที่แล้วไม่มีผิดเจ้าค่ะ สุลินอธิบาย หมอดูคนนั้นรู้แผนผังบ้านของพวกเราในอดีตได้อย่างไร รู้ว่านางเคยมาที่นี่ ท่านแม่สงสัย มันคงเป็นเรื่องบังเอิญ อย่าพยายามผูกเรื่องราวเลยขอรับ เอาเป็นว่าพวกเรารีบกลับจวนดีกว่า ท่านแม่ทัพรีบตัดบท ท่านควรให้หมอรักษาก่อนนะเจ้าคะท่านแม่ทัพ ข้าจะไปตามหมอมาให้ พิงนางเสนอ ชากร อย่าเพิ่งบุ่มบามไป ศัตรูอาจไปดักพวกเราที่ร้านหมอก็เป็นได้ ท่านแม่ทัพกังวล แล้วท่านจะทนบาดเจ็บแบบนี้อย่างนั้นหรือเจ้าคะ พิงลางเป็นห่วง อ่ะ นี่ ยาสมุนไพร ท่านหมอที่อยู่ใกล้บ้านข้าฝากมาให้ ท่านหมอดูปรากฏตัว ท่านหมอดู ท่านยังไม่กลับกระท่อมอย่างนั้นหรือ พิงลางสงสัย ท่านหมอดูก็เลยกล่าวว่า ข้ากลับกระท่อมแล้ว แต่พอนึกได้ว่าบาดแผลของท่านแม่ทัพยังไม่ได้ใส่ยา ข้าก็เลยนำยาสมุนไพรมาที่นี่ด้วย จากนั้นท่านหมอดูก็หันไปบอกซูหลิน ซูหลิน เจ้าจงค้างที่จวนท่านรองแม่ทัพก่อน คืนนี้ข้าจะทำพิธีต่อชะตาให้กับเจ้า ให้พ้นคืนนี้ไปก่อน เจ้าถึงจะพ้นเคราะห์ไปได้ เหวยเหนียงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง เจ้ายังไม่เลิกงมงายอีกงั้นหรือ ท่านไม่ทำให้พอใจ ลองทำก็ไม่เสียหลายนะลูก ท่านแม่กล่าว งั้นข้าจะค้างที่นี่ด้วย เจ้าอาจใช้วิชามนต์ดำกับน้องสาวข้าก็เป็นได้ ท่านแม่ทัพไม่ไว้ใจเหวยเหนียง รู้จักมองคนในแง่ดีบ้างเถิด หรือเจ้าเห็นมีแค่ปิงปิงเท่านั้นที่ดูดีในสายตาเจ้าน่ะ เหวยเหนียงกล่าว นี่เจ้า ท่านไม่ทำโมโห เลิกทะเลาะกันเถิดนะลูก เอาเป็นว่าพวกเราค้างที่นี่ไปก่อนก็แล้วกัน ท่านแม่พยายามยุติการทะเลาะเบาะแว้ง ขอรับท่านแม่ ท่านแม่ทัพกล่าว เหวยเหนียงจึงตั้งโต๊ะพิธี และสั่งให้สุหลินนอนราบไปกับพื้น โดยจุดเทียนล้อมรอบร่างของสุหลินไว้ เหวยเหนียงใช้กระบี่ฟาดฟันไปมา พร้อมกับเผายันแล้วโยนไปรอบโต๊ะพิธี ผ่านไปไม่นาน ลมพายุก็พัดกระหน่ำจนไฟที่เทียนดับทั้งหมด เหวยเหนียงนำผ้าดิบมาวางทับร่างของสุหลินไว้ นางท่องคาถาบางอย่าง สักพักก็เปิดออก ผ่านไปไม่นาน เทียนที่อยู่ล้อมรอบตัวสุหลินก็ติดไฟขึ้นมาเองอย่างน่าอัศจรรย์ ลุกขึ้นได้แล้วสุหลิน จงเดินข้ามไปเทียนได้ เหวยเหนียงสั่งสุหลิน พิธีเสร็จแล้วอย่างนั้นหรือ สุหลินสงสัย หมอดูสาวพยักหน้าให้ แม่ของสุหลินที่เฝ้ามองลูกสาวมาโดยตลอด นางรีบเดินเข้าไปสวมกอดลูกสาวอย่างโล่งอก แม่ดีใจจริงๆที่ได้ลูกกลับคืนมา ลูกก็ดีใจเจ้าค่ะที่ได้พบท่านแม่อีก สุหลินกล่าวทั้งน้ำตา หมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะลูก ท่านแม่ลูบหัวลูกสาวเบาๆ คืนนี้ไปนอนกับแม่นะ พวกเราจะได้คุยกันทั้งคืน ท่านแม่กล่าว พักผ่อนดีกว่านะขอรับ ยังไงต่อไปก็ต้องคุยกันไปทั้งชีวิต ท่านแม่ทัพคิดว่าตราบใดที่น้องสาวยังไม่ออกเรือน แม่กับน้องก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว แหม แม่ก็อยากรู้ความเป็นมาของลูกสาวบ้างนี่ ท่านแม่กล่าว ห้องจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยนะเจ้าค่ะ ผิงหลางกล่าวกับทุกคน ข้าขอไปนอนกับเจ้าด้วยนะผิงหลาง เหวยเหนียงกล่าว งั้นเชิญทางนี้ ผิงหลางผายมือให้หมอดูสาวไปที่ห้องของตน ท่านแม่ทัพเดินสวนทางกับหมอดูโดยไม่ทักทายใดๆ เออ พวกท่านผิดใจกันเรื่องอะไรงั้นหรือ เหตุใดพวกท่านถึงขั้นไม่มองหน้ากันเลยล่ะ ผิงหลางสังเกตได้ ช่างเถอะ ข้าไม่อยากพูดถึงมันอีก พวกเราไปนอนกันเถอะ ข้าง่วงนอนแล้ว หากดึกกว่านี้มีหวังข้าไม่ได้ตั้งโต๊ะดูดวงกันพอดี เหวยเหนียงรีบตัดบท